สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม Facebook ปาร์ตี้นาแฝกนะช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้กรีดยางผ่าฝนอีกวันครับผม อีกประมาณสัก สี่สิบ นาทีไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ฝนจะตก นะครับ เมื่อฝนจะตก เราก็ต้องแก้ปัญหานะครับผม มา ครับผม นี่คือ สูตรโรยหน้ากันฝนครับผม อย่างนี้ปุ๊บไปเลยครับ นะครับ ไปเลยอ่ะทำอีกต้นหนึ่งอ่ะถ้าหากจะลองอยู่นี้ก็นี่ก็ได้ครับเนี่ย นี่ก็ได้เอาลองไว้ก็ได้ครับ อีกต้นนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงนาทีเลย ต้นนะครับอันนี้รีบนะครับผม วันนี้กรีดเยอะครับผมวันนี้ร่วมเจ็ดร้อยแปดร้อยต้นนะครับอันนี้ทัน ทำให้ดูช้าๆนะครับผม ครับผม อาจจะสามต้นสี่ต้นแล้วกันนะครับ ถ้ากรีด โรยหน้า เอ่อถ้ากรีดผ่าฝนมันจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ต้นแรกๆนะครับผม มันก็ยังหยดอยู่เลย เหมือนมันเป็นฮอร์โมนธรรมชาตินะครับเออเนี่ย เดี๋ยวผมผมขอ ตัดคลิปไปเลยนะครับผมผมรีบครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าวันนี้